มาทุกท่านติดตั้งประตูนะครับ หลังจากแผ่นเนี่ยเสร็จแล้วทุกท่าน เหลือแค่ติดตั้งนะ ยิงแผ่นยิงอะไรเสร็จเรียบ มา วินาทีสำคัญติดตั้งประตูนะ ยิงน็อต ประตูจะล็อกได้แล้วทุกท่านวันนี้ <coughs> ป้านงก็คือนอนโดยที่ไม่ต้องเอามีดเอาพร้ามาไว้บนหัวนอนแล้ว อันนี้ล็อกได้เลย นะ ล็อกได้แล้วทุกท่าน อ่ะ ลองดู ปิดได้หรือเปล่า ปาดโธ่ คักปานหยังบัดนี้ อ่ะ ยิงน็อตให้ครบทุกรู จบ สวยงาม ทุกท่าน ทีนี้เราก็จะมาทำการยิงมือจับแล้วก็กลอนล็อกประตูนะครับ มือจับกลอนล็อก กลอนล็อกประตูข้างนอก จะเป็นที่คล้องกุญแจได้ ส่วนด้านในก็จะเป็นมือจับกลอนล็อกเหมือนกัน ข้างใน เป็นคู่กันแบบนี้ ล็อกข้างนอกก่อนเนาะ เราออกจากบ้านก็ล็อกประตูได้บัดนี้ เอาของทรัพย์สินมีค่าไว้ในบ้านได้ ท่าน ด้านบนก็ตีเป็นไม้ระแนง จบ อันนี้เราก็จะมาใส่มือจับให้นะท่าน เผื่อเพื่อนอยากจับ แต่จริงๆมีตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่มือจับก็ได้นะ ใส่ไป เพื่อความสะดวก เดี๋ยวมือจับเราจะใส่ข้างๆนี้ เนาะ เปลี่ยนดีกว่าทุกท่าน เปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจ มันไม่สวยใส่แบบนี้ มือจับไม่สวย อ่ะ นี่ใส่ด้านข้างนี่ อ๋อ ด้านข้างนี่สวยกว่าไหม หรือข้างล่าง มือจับในข้างล่างนี่เนาะ นะ ให้ FC คิดว่าน่าจะข้างล่างนั่นแหละสวย มือจับ มือจับด้านล่างเนาะ สวย มันดูสวยกว่า ใส่ตัวนี้ดูเหมือนไม่ค่อยสวย นี่เนาะ มาตรฐานของประตูน่าจะอยู่แบบนี้แหละ ล็อกประตูใส่กลอนล็อก มับได้เลยนะครับ เอ้า เข้าท่าเว้ย สวยงาม ช่องข้างล่างก็ไม่มีนะทุกท่าน อ่ะ ทีนี้เรามาใส่มือจับแล้วก็กลอนล็อกข้างใน ตรงนี้ อันนี้จะเป็นกลอนล็อกด้านใน กลอนล็อกด้านในก็ โอ้ เบ้อเร่อเลย อย่างใหญ่เลยทุกท่าน แบบใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย มับ ได้การ นะ มาเจาะรูทีนี้ด้านใน สกรูเจาะรู ด้านในเดี๋ยวเรามาเจาะรูเพื่อใส่กลอนล็อก มา ด้านในจะได้ล็อกได้ เดี๋ยวเอาปากกาเมจิมามาร์กก่อน วิธีการเจาะรูผมก็จะเอาสว่านตัวนี้แหละเจาะรูแทน ได้จุดตำแหน่งที่จะเจาะรู เอาสว่านเจาะน็อตนำก่อน นำก่อนนะท่าน ถ้าไม่นำเนี่ยมันเจาะไม่เข้านะ เจาะนำแบบนี้ก่อน พอเจาะนำแล้วก็เอาสว่าน อันนี้เจาะตามได้เลย ได้หรือเปล่า ลองดู เอา เราคว้านจนรูมันใหญ่แล้ว เราก็ทดลองดู ปิดล็อกดู ได้ไหม ได้ทุกท่าน ทีนี้เราก็มาใส่มือจับ พอมันโอเคแล้วก็ตามด้วยมือจับ นี่มือจับก็จะเหมือนกันกับข้างนอก มือจับก็จะอยู่ข้างบนหรือข้างล่างก็ได้ แล้วแต่มัก ข้างล่างเนาะ เดี๋ยวจะเอาตรงนี้มือจับ ถนัดไหม ตรงนี้ ตรงนี้นี่กลัวไม่ถนัด นี่เนาะ ถนัดอยู่เนาะ เอามือจับตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ท่าน เอา โอเค ล็อกประตูได้แล้วทุกท่าน ล็อกได้แล้ว ล็อกได้แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ แน่นหนา โอเค ทุกท่าน นอนล็อกได้แล้ว นี่ก็ล็อกครับ ใส่ที่ล็อก จบนะ อ่ะ เหมือนเดิมบ้านแต่ละหลัง ผมก็จะเอาหนับลวดเชื่อมเนี่ยมาจี้ตรงนี้ให้นะครับ เพื่อทำลายหัวน็อตไม่ให้มันแกะได้นะครับ ไม่ให้มันมีคนมาแกะตรงนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำลายหัวน็อตนะครับท่าน โดยการเอาลวดเชื่อมเนี่ยมาจี้ตรงนี้เพื่อทำลายนะครับ ไม่ให้หัวน็อตมันแกะได้